สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้UNDONE มา Open Box อีกแล้วนะครับ ในกล่องเนี่ยก่อนจะเปิดกล่องก็จะมีเขียนชื่อไว้อยู่แล้วนะครับ ที่นี้ก็มีบอกว่า Terra Nightfall Limited Edition นะครับ พอแกะออกมาภายในเนี่ยเราก็จะเห็นกล่อง แบบนี้ครับ ซึ่งก็จะมีพลาสติก wrap อยู่ พอแกะพลาสติก wrap แล้วจะออกมาเป็นคล้ายๆกับซองแว่น นะครับ ข้างหน้าก็จะมีเขียนว่า UNDONE Terra ครับ เปิดมาภายในนี่คือนาฬิกาครับตาดาน Terra จะเป็นนาฬิกาที่ทรง ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็ ไซส์ สามสิบเจ็ด มิล นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ นี่คือเรือนที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเอามา Open Box หลายหลายเรือนเลยนะครับ ก็ เหมือนกับว่าให้เพื่อนๆดูไปว่าที่ เอามาUNDONE เอามาแต่ละเรือนเนี่ยชอบหรือเปล่านะครับ นี่คือเรือนที่สองครับ Chinese Owl Chinese Owl เนี่ยเรือนนี้ผม ดูเองแล้วผมชอบเองเป็นพิเศษนะครับ ผมก็สั่งมา นั้นที่พวกเพื่อนๆเห็นในวันนี้ที่เอามา Open Box เนี่ยคือผมขอซื้อจากบริษัทมาเลยนะครับ ก็คือ จากนี้ไปพวกนี้ก็คือของผม <laughs> ในหนึ่งวันได้นาฬิกามาหลายๆเรือนนี่มันก็ ดูตื่นเต้นดีเหมือนกันครับ ตรงนี้ มีเขียนเป็นภาษาจีนเอาไว้นะครับ เขียนว่าเหนียวชี่ชงเทียนนะครับ เหนียวชี่ชงเทียนก็ เกี่ยวกับวัวครับพูดแปลเป็นไทยมันอาจจะฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เป็นคล้ายๆซองแว่นเหมือนกันนะครับ เปิดออกมาเนี่ย จะเป็นทรง driver นะครับ ทำจากบรอนซ์นะครับ หน้าปัดที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็จะมีตัวอักษรภาษาจีนอยู่ ด้านใน ขอบสวยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่เป็นเรือนที่สองนะครับ ที่ผม Open Box ในวันนี้ ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยที่ผม ทำ UNDONE เนี่ยเนื่องจากว่า ตัวปกติเนี่ย คงจะสามารถจะแข่งกับทาง UNDONE ที่ขายบนเว็บเองลำบากนะครับดังนั้นส่วนใหญ่ที่ผมนำมาเนี่ยก็จะนำเป็นตัว limited เข้ามานะครับ นี่เรามาเป็นกระป๋องเลยครับ นะครับ กระป๋องเนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่เป็นแฟน Popeye ในอดีตเนี่ยก็จะรู้ว่าอันนี้คือ Popeye แน่นอนนะครับ UNDONE Popeye นะครับ ซึ่ง UNDONE Popeye เนี่ยในช่วงที่เขา collab กันเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ออกมาหลายตัวทีเดียวซึ่งอันนี้เนี่ย ต้องเป็นเจ้าของเท่านั้นที่มาแกะได้นะครับเพราะแกะแล้ว มันก็คือกระป๋องเปิดแล้วนะครับ ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ นั้นเรือนนี้ แกะแล้วก็คือกลายเป็นของ use ไปแล้วนะครับ เปิดออกมาก็เห็น <laughs> เห็นผักเต็มเลยครับ ไม่ใช่ผักนะครับ มันคือ กระดาษที่ยัดเอาไว้นะครับเพื่อกันกระแทกนั่นเองนะครับ แล้วนาฬิกาอยู่ไหนครับนาฬิกาก็คออยู่ข้างในนี่แหละครับ ทาดาน วันนี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูตามบนเว็บเนี่ยจะเห็นว่ามีเพื่อนเอา ตัว limited มาโชว์ไปแล้วนะครับ ตัว limited เนี่ยจะเป็น lefty นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดา แต่ก็ใช้บรอนซ์เหมือนกันนะครับ หน้าตาใกล้เคียงกันเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยผมผมให้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับเพราะผมถือว่า ออกแบบได้ค่อนข้างสวยทีเดียว ซึ่งเคสตัวนี้มันก็เหมือนกับ เคสของ Submariner นะครับแล้วก็ เอาไป โมนิดหน่อยนะครับซึ่งพอทำเป็นตัวบรอนซ์ออกมาแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันสวยมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับถ้าเป็นตัวสเตนเลสธรรมดาเนี่ยผมยังรู้สึกเฉยๆนะครับแต่พอเป็นบรอนซ์แล้วเนี่ยผมรู้สึกชอบมากเลยครับ ต่อไปเลยครับ นี่คือเรือนถัดไปครับ เรือนถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีภาษาจีน อยู่เป็นกระดาษสติกเกอร์แปะอยู่ตรงตรงกล่องเนี่ยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า UNDONE อย่างนี้นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบ กล่องมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะบอกเอ๊ะทำไมผมถ่ายมุมแคบจัง คือมาถ่ายในมุมที่มัน มีแต่ของวางเต็มไปหมดนะครับมันดูรกผมก็เลยจะต้องบีบมุมให้แคบเข้าไว้เพื่อจะได้ไม่เห็นความรกนะครับ <laughs> กำลังจะย้ายบ้านครับ ตอนนี้บ้านนี่รกไปหมดเลยครับ มันเป็นฝาแบบเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นมาตอนนี้ก็มีตัวอักษรนะครับ Individuality matters ก็ UNDONE เขาก็เน้นไปทาง ทำ นาฬิกาที่ให้คน สามารถที่จะ สรรสร้างกันเองได้นะครับ นั้นก็จะมีคำว่า individuality นะครับ นี่คือนาฬิกาที่อยู่ข้างในนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็ต้อง เรียกว่าเป็น สิบแปด plus นะครับ สิบแปด plus เพราะว่าถ้าพูดกันแล้วมันก็คือ อสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ ทำไมถึงบอกว่าเป็นของผู้ใหญ่เท่านั้นเนี่ย เพราะว่าด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมี erotic นะครับ รูปภาพ erotic นะครับ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเขามีความสวยงามทีเดียวนะครับ สิ่งที่เสียเสียแค่อย่างเดียวก็คือ ก็เป็นนาฬิกาควอตซ์นะครับ แต่สำหรับเพื่อนที่ไม่ไม่ได้สนใจว่ามันจะเป็นนาฬิกาควอตซ์เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มีเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีความสวยงามทีเดียว นะครับ ก็สำหรับนาฬิกาที่ซื้อมา เพื่อที่จะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยนี่คือหนึ่งเรือนที่ผมให้คะแนนค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็กล่องมาตรฐานUNDONEธรรมดานะครับ เปิดวิธีเปิดเนี่ยก็เปิด แบบ ด้านข้างอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็มีตัวหนังสือเหมือนกันว่า individual matters นะฮะ จริงๆกล่องตัวนี้กับกล่องตัวเมื่อกี้ก็คือกล่องกล่องตัวเดียวกันเพียงแต่ว่า กล่องตัวเมื่อกี้เขาเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะด้านหน้าเพื่อให้มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งUNDONEเนื่องจากเป็นนาฬิกาชนิดที่ไม่แพงนะครับดังนั้นเนี่ย ใน ของเขากันเองเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากมายนะครับ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะไม่ได้หรูหรานะครับ ตัวนี้ นะครับ จะเป็น Base Camp นะครับตัวบรอนซ์นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าขอบเนี่ยจะเป็นแบบลายนูนนะครับ จะไม่ใช่แบบ พิมพ์อยู่บน ก็จะเป็นลักษณะเป็นลายนูนนะครับ สายเนี่ยก็เป็นสายออกไปทางแนว ทหารทหารหน่อยนะฮะ ก็ดูดีทีเดียวครับ แต่ตัวนี้มองไม่เห็นฝาหลังนะครับเอาฝาหลังก็คือต้องดันขึ้นนะครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ ตัวสุดท้ายที่ผมจะ Open Box ในวันนี้นะครับ คือ เอ่อ ปัญหาของผมจะมีอยู่แค่นิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆชอบนาฬิกาแล้วผมไม่ได้สั่งเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องสั่งไปในรอบต่อไปนะครับ พอเราสั่งไปในรอบต่อไปเนี่ยเนื่องจากว่าผมไม่สามารถที่จะ สั่งได้ถี่ๆมากๆเพราะทุกๆครั้งที่สั่งของเนี่ยมันจะมีค่าโอนเงินแล้วก็จะมีค่าบริการในการนำเข้านะครับซึ่งก็ มันไม่ได้แพงมากครับแต่ว่าสำหรับนาฬิกาที่ราคาไม่แพงแล้วเนี่ยพอเฉลี่ยออกมามันก็ราคาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ นี่ มองเข้าไปปุ๊บมันก็มีความรู้สึกเป็น สมุไรสมุไรหน่อยนะครับ ก็จะเป็นซองแว่นเหมือนกันนะครับใช้ดึงออกมา นี่ครับ นาฬิกาที่อยู่ภายในนะครับ เรือนนี้ ตอนที่ผมดูในเว็บเนี่ยผมอยากได้มากนะครับนั้น ที่ผม Open Box วันนี้เนี่ย นาฬิกา มากกว่าครึ่งคือตัวที่ผมต้องการจะเอาขึ้นมาใช้เองนะครับอยู่แล้วดังนั้นพอได้มาเนี่ยผมก็ ต้องควักกระเป๋าตังค์เองนะครับเนื่องจากบริษัท ที่ก่อตั้งเป็นบริษัทเล็กๆไม่ได้มีตังค์มากมาย ก็ผมอยากได้ผมก็ต้องซื้อขึ้นมาเพียงแต่ว่าผมจะซื้อได้ถูกกว่าเพื่อนๆนิดหน่อย ฮ่าฮ่า ตัวนี้ชื่อเป็นทางการของเขาที่บนเว็บคือโลนินนะครับ ก็ ลมดำนะครับ เคสก็เป็นเคส Submariner นะครับแล้วก็ดำไปหมด มีสีแดงนะฮะคล้ายๆเป็นสีเลือดนะครับ บ่งบอกเหมือนกับการที่ฟาดฟันดาบลงไปแล้ว เห็นเลือดนะครับ งั้นที่วันนี้ที่ผมเอามา ให้ดูเนี่ยก็ จะมี เดือนนี้โรนินนะครับ เดือนนี้ Base Camp นะครับ เดือนนี้เป็น Erotic นะครับ ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เอโดหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ นะฮะ Chinese Owl นะครับ เขาออกตัวนี้มาเพื่อฉลองปีวัวนะฮะ ดังนั้นเขาก็จะมีภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาจีนเขียนว่าเหนียวชี่ชงเทียนเหนียวก็แปลว่าวัวนะฮะ ตัวนี้ ก็เป็นเทอร่านะครับเข็มสีแดงตัวหนังสือสีแดงนะครับ สายเป็นสายผ้านะครับจับเท่าที่จับดูแล้วก็น่าจะใส่สบายพอสมควร แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวแรกที่ผมรีวิวไปก็คือตัว Pop Eye นะครับ ซึ่ง Pop Eye ตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ตัว Limited นะครับตัว Limited จะทำเป็น Lefty นะครับนี่เป็นตัวธรรมดาตัวธรรมดาก็จะมี Stainless Steel ด้วยนะครับดูจากในเว็บรู้สึกจะมีอยู่สามรุ่นนะครับ ซึ่งพอทำเป็นบรอนซ์แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีความพิเศษนะครับมีความสวย แต่ทิ้งสักพักหนึ่งก็น่าจะมีสนิมขึ้นนะครับก็จะอาจจะดำๆหน่อยนะครับแต่มันก็เป็นเสน่ห์ของบรอนซ์นะครับถ้าคนชอบนะครับ แล้วเมื่อวันที่ผมได้รับนาฬิกาเนี่ยผมมีโชว์เพื่อนๆไปแล้วก็คือผมได้เอาไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นก็คือตัวนี้ นะฮะ Batman Limited นะครับ Batman Limited ตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวที่อยู่ในตระกูล Batman เนี่ย ถ้าเป็นตัวเครื่อง กลไก automatic เนี่ยจะแพงทุกตัวนะฮะ เพราะว่าเขาจะใช้ เคสที่เป็นไทเทเนียมนะครับ เคสตัวนี้แพงทีเดียวนะฮะ แล้วก็เป็นเคสที่ดูดีมากนะครับ ดูดีมาก ดังนั้นเนี่ย ผมจะมีโปรเจกต์ Batman Limited ที่เป็นอาวุธลับอยู่ตัวหนึ่งนะก็จะใช้เคสตัวเดียวกันเนี่ยแหละครับ แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับว่าเป็นแบทแมนอะไรและที่สำคัญก็คือเป็นแบทแมนที่มีเฉพาะในประเทศไทย และเป็น UNDONE ที่แพงที่สุดในโลก จบจนทุกวันนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ผมกล้าดียังไงจะไปเอา Batman Limited ทำออกมาเพื่อประเทศไทย มีแค่ยี่สิบเรือนนะครับ ก็นี่ก็เป็น Open Box ให้เพื่อนๆดูกันสนุกๆนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถจะสอบถามผมได้ใน Facebook นี่แหละครับ สำหรับการ ถ่ายทอดสดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ